ขออนุญาตฝากมวยชอบนะครับ7สีอาทิตย์นี้ คู่แรกนี่ศิลาชัย 5-3 ครับ คู่ 2 นิติกร 5-2 เพชรน้องเนย 5-4 สิงห์ดำ 19 คู่แรกศิลาชัย สายนาทีศิลาชัยเคยชนะมาครั้งหนึ่ง น้ำหนักปล่อยศิลาชัยประมาณ6 56 57โอ้โหดูตึงนะเนี่ย ดูตึงนะเนี่ย แล้วก็ลึกเลยครับ ซ้ายฝีมือดีกว่าแน่นะครับ แต่ว่าแหม ชกไปชกมาวันนี้ระวังนิดนึงนะครับคราวที่แล้วนี่โดนลูกเตือนลูกขัดขาไปครับไม่รู้เที่ยวนี้กรรมการจ้องอีกหรือเปล่า ขณะที่สายนาทีเองนี่มาเข้าเวรแทนเพชรตะวันมาจากตัวสำรองนะครับวันนี้อาวุธหนักนะเคยแพ้มาตอนนั้นนอกรอบอะครับอาวุธหนักแล้วซ้อม PK ด้วย ซ้อม PK ด้วยผมมองลึกไปหน่อย 5-3 อ่ะคู่นี้ออกรองครับซื้อความหนัก ของสายนาทีแล้วก็ซ้อม PK ด้วยแล้วก็ดูว่าศิลาชัยเวทนี้ดูคุมเยอะนะดูคุมเยอะนะครับส่วนคู่ที่2ครับนิติกรกับยอดนาทีครับคู่นี้ก็ลึกสุดเลย 5-2 แต่ก็ยังชอบนิติกรแต่รอเข้าตอนตื้นๆก็ได้เชื่อว่า 1 2 3 อ่ะยังไม่ได้กินยอดนาทีง่ายๆหรอก1 2 3 เชื่อว่ายังไม่ได้กินยอดนาทีง่ายๆน่าจะมีตื้นๆให้เข้าแต่ยืดเยื้อไปแล้วครับนิติกรใหญ่กว่า ด้วยน้ำหนักปล่อยมากกว่า2โลด้วยทั้งยาวกว่าทั้งใหญ่กว่าครับส่วนคู่รอง7สีเพชรน้องเนยกับเพชรแสนสุข คู่นี้ตั้งอยู่เพชรน้องเนย 5-4 ล่าสุดข้ามศึกไปโอ้โหซัดน็อกเลยครับเลทขึ้นมาเป็นรองซัดน็อกเลยครับเพชรน้องเนยก็ซื้อลูกเจาะขาครับต้นๆ1 2 3ผมว่าเข้าก่อนลุ้นก่อนซื้อลูกเจาะขาของเพชรน้องเนยครับจังหวะอาจจะช้ากว่าแต่นี่แหละครับมีลูกเจาะเจ็บๆมีลูกแรงๆครับ เข้าก่อนลุ้นก่อนที่เพชรน้องเนยครับแล้วเพชรแสนสุขเองช่วงหลังเนี่ยดูว่า2ฟอร์มหลังโชว์ว่าไม่ค่อยสวยด้วยนะครับคู่เอกของรายการมวยไทย7สีครับ เพชรมงคลเคยโดนเตะก้านคอแพ้น็อกมาช่วงปลายยกแรกนะครับเจอกับสิงห์ดำตั้งอยู่สิงห์ดำ19โดยประมาณโอ้โหเรทนี้ไม่แพงครับ1 2 3ดูว่าซ้ายฝีมือความรวดเร็วฉับฉวยของสิงห์ดำเนี่ยน่าจะออกนำไปก่อน น่าจะออกนำไปก่อนแต่ว่ายก4นี่ของแสลงของสิงห์ดำนะ ยก4นี่ชอบพลิกแพ้ชอบช็อตประจำเลยยังไงก็แต่งตัวกันนิดนึงนะครับ1 2 3เข้าสิงห์ดำ4โต๊ะแต่งตัวไปที่เพชรมงคลครับนี่คือมวยไทย7สีนะครับฝากพี่ๆทุกท่านไว้พิจารณามวยรักมวยชอบจากเอกชุมพรขอบพระคุณและสวัสดีครับ